สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คนที่คุณถอยออกมาพลังงานคุณอยู่ด้านนี้นะคะ คนของคุณอยู่ด้านนี้ ชาวส่องนะไม่ว่าคุณเป็นใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศสภาพไหนนะคะ พลังงานคุณอยู่ด้านนี้เช่นกันนะคะเอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ คนที่คุณถอยออกมา ตอนนี้พลังงานตัวตนของคุณในความสัมพันธ์นะคะ คุณพยายามไม่ได้ยึดกับความสัมพันธ์นี้นะ พยายามปล่อยวาง แต่ถามว่าคาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้มันมีการพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารไหมนะ คุณก็คาดหวังสิ่งนั้นแหละ แล้วก็บางครั้งจากประสบการณ์ของคุณก็คือสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อปกป้องนะคะความรู้สึกของตัวเองที่อาจจะอาจจะยังหวงแหนความโสดเป็นอิสระของคุณ แต่ก็คือยังอยากมีใครสักคนหนึ่งอะที่พูดคุยหรือติดต่อสื่อสาร ให้คุณรู้สึกมีความสบายใจนะอะไรสิ่งนั้น พลังงานคนของคุณนะคะมิถุน คนคนนี้นะคะถามว่าเขาคาดหวังถึงความสุขนะคะการพบเจอการดื่มกินนะคะหรือว่าเขากำลังอยากจะบอกว่ายังอยากจะมีคุณในชีวิตนะคะคนคนนี้เริ่มรู้สึกว่านะการเป็นโสดหรือการอยู่คนเดียวของเขาเนี่ยนะคะการมีเสน่ห์หรือมีโอกาสตัวเลือกทางเลือกนะคะหรือว่าเขาพยายามปกป้องตัวเองนะคะจากความสัมพันธ์แค่เอาแบบแค่ร่วมงานหรือเจอกันหรือคุยกันแค่เพียงผิวเผินนะคะเขาก็ยังคงหวงแหนความโสดความสุขความเป็นอิสระของเขานะในอดีตอาจจะเป็นสิ่งนั้นแต่ตอนนี้คนคนนี้กำลังคิดถึงความสัมพันธ์ที่อยากจะกลับมาพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารหรือมีการเชื่อมโยงกันทางโซเชียลออนไลน์นะคะแล้วก็อยากให้คุณอยู่ในวงโคจรของชีวิตของเขา เขาก็ไม่อยากจะปกป้องเอ่อเหมือนว่าไม่เชิงว่าจะป้องกันไม่ให้คุณเข้ามาทำความรู้จักเขาในชีวิตที่เขายังโสดหรือยังมีความสุขสนุกกับการที่จะเลือกหรือทางเลือกอะไรสิ่งนั้นนะคะมันก็อาจจะไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าตัวคุณนะคะ มองว่าคนคนนี้นะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะน่าจะมีตัวเลือกหรือทางเลือกเยอะแยะมากมายเช่นผู้หญิงของเขาหรือเขาสามารถจะเลือกใครก็ได้นะคะหรือจะคุยกับใครหลายคนก็ได้หรือมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอยากจะทำหรืออาจจะยังไม่อยากโฟกัสเรื่องความสัมพันธ์ที่เป็นแบบความมั่นคงความเฉยอะไรสิ่งนี้เขาก็เลยยังไม่ขยับความสัมพันธ์คุณมองแล้วรู้สึกเหมือนมีความสับสนนะในตัวของเขาคุณก็เลยต้องแบบว่าเหมือนเห็นเขาเฉยๆหรือนิ่งๆคุณก็เลยต้องวางตัวนะคะวางตัวเฉยๆเงียบๆนิ่งๆออกมาอยู่ใน safe zone พื้นที่ของคุณอะไรสิ่งนั้นนะคะสิ่งที่หมอเห็น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า คนคนนี้มองว่าคุณนะนะคะ เป็นคนที่จริงจังซีเรียสกับชีวิตนะคะ แสดงทีท่าตอนนี้เหมือนว่าเฉยชาหรือเย็นชาหรือใช้เหตุผล มากกับ มากกว่าอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็มีความเครียดหรือกังวลนะคะ หรือมีความกลัว พยายามจะตัดใจด้วยท่าทีของการเฉยชาหรือเย็นชาเหมือนว่าไม่รู้สึกเพื่อเพื่อปกป้องนะคะความรู้สึกของตัวเอง เพื่อไม่ให้ตัวเองอะเจ็บปวดหรือ ต้องไม่ยึดติดหรือเอาความรู้สึกมาผูกหรือเชื่อมโยงกับตัวของเขานะคะเขามองสิ่งนี้คือคุณเป็นคนจริงจังกับชีวิตเกินไปอ่ะหมายถึงว่าถ้า มองที่เขาแล้วถ้าเขาไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปในอนาคต คุณก็ไม่ค่อยอยากจะเก็บคนคนนี้ไว้ในชีวิต คือคุณอยากจะคุยกับใครบางคนที่มันสามารถเป็นแฟน เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงจริงจังได้แต่ถ้าแบบ คุยแบบเรื่อยๆไปก่อนอะไรสิ่งเนี้ย คุณไม่อยากเป็นสิ่งนั้นเพราะคุณกลัวและกังวล อาจจะเป็นเพราะคนคนนี้ มีเสน่ห์หรือมี มีอะไรบางอย่างที่คุณกังวลจนเกินไปว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกได้และ ตัวคุณอาจจะไม่ได้เป็นช้อยที่ดีที่สุดในนั้นนะนะคือคุณคิดมากนะในมุมมองที่เขามองคุณนะคะ เรามาดูซิว่านะคะ ความรู้สึกของเขาเนี่ย ตอนนี้นะเขาบอกว่าเขาอะมีความอึดอัด จริงๆถ้าถามว่าเขาอะ เหมือนว่า อยากจะมีคุณหรืออยากมีความอยากมีมีมีความสัมพันธ์ที่อยากมีคุณในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรยังไงก็ได้ อยากจะแบบ พัฒนาความรู้จักนะอาจจะเป็นคนรู้จักคนคุยเฉยๆหรือคนร่วมงานเนี่ย ที่พัฒนาเรียนรู้ดูไปอีก step หนึ่งนะคะคือเขาอยากจะทำความรู้จักคุณอะให้มันมากกว่านี้ให้มันเยอะกว่านี้นะคะ โดยที่เมื่อก่อนอาจจะเป็นแบบ ติดต่องานประสานงานหรือแค่คุยธรรมดายังไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดที่เขาจะตัดสินใจมองดูคุณแบบจริงๆจังๆคล้ายๆเหมือนแบบ โอเคเราเห็นเนี่ยเราเราเห็นคนหนึ่งที่อยู่ในออฟฟิศเรา ที่ร่วมงานเราก็นั่งมองคนเนี้ยพฤติกรรมโอเคคนเนี้ยมาทำงานอะไรเงี้ยเราก็มองแค่เนี้ยปกตินะแต่ทีนี้เขากำลังรู้สึกเหมือนว่าอยากจะมองหรืออยากจะทำความรู้จักอะให้คุณอะให้ลึกไปกว่านั้นนะคะก่อนที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างเช่น เขาอาจจะจะสนใจรู้ว่าเออคุณอยู่กับใครนะมีพี่น้องกี่คนอยู่จังหวัดไหนเป็นคนอย่างไรไลฟ์สไตล์อะไรแบบนี้นะคะมันเป็นลักษณะแบบนั้นคือความอยากรู้อยากเห็นนะแล้วก็อยากให้คุณอะยังคุยติดต่อสื่อสารหรือยังมาเจอกันมามาร่วมงานมาเที่ยวมาดื่มมากินอะไรก็แล้วแต่นะที่เขาอยากตรงนั้นนะคะแต่ทีนี้มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาก็กลัวหรือกังวลนะคะว่า ไม่อยากจะเปิดใจที่จะให้ความสัมพันธ์แค่มันเหมือน มันมีสิ่งเรียกร้องอะไรหรือ ที่เป็นความรู้สึกนะคะที่อาจจะเกี่ยวกับการดื่มกินการปาร์ตี้สังสรรค์หรือแรงจูงใจที่มันเป็นแรงปรารถนาชั่วครั้งชั่วคราวหรือว่า เอ่อยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจนะคะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจแบบ เอาใครเข้ามาในชีวิตแบบจริงจังนะคะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ถึงขั้นขนาดนั้นนะคะสมมติว่าคนนี้เคยไปเที่ยวในกลุ่มเดียวกับคุณและช่วงหลังคุณไม่ได้ไปกับเขาเขาก็ยังอยากให้มีคุณอะไปในกลุ่มเที่ยวไปแฮงเอาท์ไปปาร์ตี้หรืออะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ก็ยังไม่ถึงขนาดแบบว่าเออจะเปิดใจนะคะจะพร้อมอ่ะก็คือต้องเรียนรู้หรือดูคุณไปก่อนนะคะนานๆแต่ก็ไม่ได้อยากให้คุณอ่ะหลุดจากวงโคจรหรือทำท่าที ท่าทางเหมือนคนอึดอัดอ่ะแบบเอ้ยเราอยู่ในกลุ่มเดียวกันแก๊งเดียวกันร่วมงานหรือคุยกันอ่ะแล้วรู้สึกเหมือนตัวเขาเองอ่ะกำลังจะโดนกดดันในความสัมพันธ์เนี้ยโดยที่ อาจจะยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะตัดสินใจอะไรบางอย่างเช่นยังรู้จักคุณไม่ดีไม่มากพอ จะมากดดันว่าเออเธอถ้าจะคุยกับฉันเนี่ยก็ไม่ต้องมาคุยเล่นๆต้องต้องคบฉันเลยแบบแฟนเลยแล้วค่อยๆศึกษาดูใจไปเขาไม่ได้เป็นคนลักษณะนั้น ความต้องการของคุณและเขาน่าจะไม่ได้ตรงกันคนคนนี้ก็คือต้องการรู้จักอุปนิสัยใจคอทั้งด้านดีด้านไม่ดีอะไรหลายอย่างว่าเออมันไปกันได้จริงๆไหมจนเขารู้สึกเหมือนว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยและก็ไม่มีเรื่องทำให้เขาอึดอัดกังวลหึงหวง นะหรือละลาบละล้วงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะเป็นพฤติกรรมที่เขาชอบและไม่อยากโดนควบคุมหรือยึดเหนี่ยวหรือกักขังนะเวลาที่มีความสัมพันธ์ที่เป็นแบบแฟนแบบ แบบเป็นแฟนที่เป็นภรรยาอะไรสิ่งเนี้ยนะที่เป็นแบบต้องคบคนเดียวหรือเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะคุยกับใครออกเดทนะคะเขาอาจจะยัง ไม่ได้ถึงขั้นแบบนั้นนะคะเพื่อน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูมั่งว่าในพลังงานของคุณเนี่ยนะคะ คุณตอนนี้นะหมอว่าคุณมองถึง ความสัมพันธ์ที่นิ่งเฉยของคุณเนี่ยหรือไม่ได้มีการพูดคุยไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารแล้วคุณ ปล่อยวางนะคะกับอารมณ์ความรู้สึกคนนี้เหมือนว่าโอเคเป็นความสัมพันธ์อิสระ เราไม่จำเป็นจะต้องคาดหวังให้คนนี้มาเป็นแฟนเราเช่นมาเจอกันมาเที่ยวมาแฮงเอาท์เนี่ยแต่เขายังไม่ได้เป็นแฟนฉันนะฉันจะไม่เอาใจอะ ไปผูกติดหรือตัวฉันอยากจะทำอะไรที่เป็นอิสระฉันก็จะทำฉันจะไปเที่ยวไหนอะไรไงก็ไม่จำเป็นต้องรายงานเขาอะไรสิ่งเนี้ยนะคุณก็คิดสิ่งเนี้ย แต่ทีนี้พอเรามาอยู่ในพื้นที่ safe zone ส่วนตัวของเราเอง อาจจะอยู่คนเดียวแบบฉันก็รู้สึกเหงานะฉันรู้สึกเหงาเหมือนกัน นะมันรู้สึกเป็นภาพใหญ่ที่แบบ เหมือนว่าเรา เอ่อมีภาพของคนคนนี้ที่ที่อยู่ในในความรู้สึกหรือในความทรงจำของเรานะคะว่าเออทำไมฉันถึง ไม่รู้สึกถึงสิ่งนั้นนะเหมือนแรงปรารถนารู้สึกเหมือนมีอารมณ์ความรักความโรแมนติกที่เกิดขึ้นในหัวใจฉัน หัวใจฉันช่ำชื่นเบิกบานตอนที่ฉันรู้จักกับเขาอยู่ในกลุ่มหรือคุยหรือร่วมงานแต่ในตอนนี้มันเป็นภาพใหญ่ที่แบบฉันฉันเหงาฉันอยู่คนเดียวฉันอาจจะไม่ได้คุยกับเขาเราอาจจะไม่ได้เจอกันแล้วนะคะฉันปิดใจไม่ได้อยากจะคุยกับเขาหรือไม่ได้ไปคุยกับบุคคลอื่นๆอะไรสิ่งเนี้ยเพื่อฉัน ไม่อยากให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่อิสระนะคะ คิดว่าโอเคเหมือนปล่อยวางอะนะเหงาเหงานะ แต่ถามว่าคุณอยากมีความรักอยากมีความโรแมนติกในหัวใจไหมบางคนก็อาจจะเปิดโอกาสนะคะ open อะเปิดโอกาสที่ทำความรู้จักกับบุคคลอื่นนะคะในการกระทำของคุณแบบอาจจะเริ่มคุยกับคนอื่นเปิดตัวเองเป็นอิสระนะคะแต่ทีนี้ ในความรู้สึกหรือในความรักที่คุณอาจจะคุยกับคนนู้นคนนี้หรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อทดลอง นะคะว่าเอ๊ะตกลงเราอะถ้าไม่คุยกับคนนี้เราจะสามารถให้โอกาสตัวเองเพื่อคุยหรือเพื่อรักคนอื่นหรือให้ฉันรู้สึกเหมือนไม่เหงาหายเหงาหายกังวลเนี่ยมันมันเป็นได้จริงๆไหมนะคะอยากจะถามตัวเองว่าเออเรารักเขาแล้วใช่ไหม หรือว่าเราแค่ชอบหรือว่าเราแค่คลั่งไคล้หลงไหลเป็นความสุขหรือความสนุกชั่วคราวที่เราได้คุยกับเขา ที่ให้เราแค่หายเหงาหรือเราไปแฮงเอาท์กับเขาอะไรแค่เนี้ยนะ แต่จริงๆภาพใหญ่เนี้ยมันเป็นสิ่งที่เหมือนมันน่าจะตอบโจทย์แล้วแหละบางคนก็อาจจะคุยกับคนอื่นลองดูว่าฉันสามารถชอบคนอื่นได้ปะฉันรักเขาไปแล้วหรือฉันแค่ชอบเล่นๆฉันสามารถชอบใครก็ได้อะไรสิ่งนี้นะคะ ไม่ได้อยากยึดติดกับบุคคลนี้บุคคลเดียวแต่จริงๆมันน่าจะเป็นสิ่งที่คุณได้ทบทวนตกตะกอนในความเหงาของคุณเนี่ย ว่าจริงๆอ่ะคุณอ่ะรู้สึกรักคนนี้นะคะรักชอบแบบโรแมนติกอ่ะนะคะเป็นคนคนนี้ที่คุณแบบทัชใจคุณ แต่มันมีความกังวลมันมีความไม่แน่ไม่แน่ใจอ่ะมันมีความสับสนหรือมีความไม่ไว้ใจนะคะ เช่นว่าอืมวัยของเรานะคะอายุของเราอาจจะไม่เหมาะกับความสัมพันธ์แบบนี้ใช่เปล่าอะไรสิ่งนี้นะฉันอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยอายุขนาดนี้แล้วก็อิสระดีนะอะไรสิ่งนี้นะคะคุณคิดสิ่งนี้แต่ในความเป็นจริงฉันก็อยากจะรู้สึกว่า มีใครสักคนหนึ่งมารักมาสนใจฉัน ฉันก็รู้สึกอยากจะมี passion หรือมีอารมณ์ของความรักแบบโรแมนติกชายหญิงบ้างนะมันก็ทำให้จิตใจฉันอะไม่ได้ห่อเหี่ยวมากจนเกินไปเหมือน เหมือนคนที่แบบ ไม่ได้มีแฟนหรือไม่มีไฟรักไฟปรารถนากับกับอารมณ์ความรู้สึกอะนะมันก็ตีกันในหัวของคุณนะสิ่งเนี้ยนะ ทีนี้เรามาดูว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นี้จริงๆมันเป็น energy ของการกระทำการกระทำของตัวเราและการกระทำของตัวเขานะคะโอกาสที่เจอกันเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นมาเจอกันเฉพาะงานหรือเฉพาะคุยโซเชียลออนไลน์หรือมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันอะไรสิ่งเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ของการต้องใช้เวลาหรือการที่ open หรือเปิดใจกว้างในความสัมพันธ์เช่น ตอนนี้ถ้าเรารู้สึกชอบคนนี้เราไม่สามารถหึงหวงคนคนนี้ได้ว่า เห็นว่าเขาอะไปเดทกับคนอื่นคนนู้นคนนี้เนี่ย มันมันเป็นสิ่งที่ฉันไปตัดสินเขาแล้วหรือเปล่าว่าเออเขาเป็นคนไม่ดีนะคะเราไม่สามารถตัดสินแบบนั้นได้หรือหึงหวงหรือรู้สึกว่า มัน มันไม่ใช่อะไรสิ่งนี้นะคะเหมือนเราแบบ เรารักเราต้องการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรือเราไม่อยากเห็นการกระทำของเขาสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยและทำให้เรารู้สึกเหมือนไม่สบายใจอะไรสิ่งนี้ก็มีความวุ่นวายสับสนแล้วก็คิดจินตนาการว่า เขามีตัวเลือกทางเลือกเยอะอะไรสิ่งนี้นะคะเราก็เลยไม่ได้สนใจที่จะเปิดใจการที่คนคนหนึ่งโสดหรือไม่ก็ตามแต่ เขาจะคุยกับใครหรือเลือกคุยกับใครแต่เราอะไปชอบหรือสนใจอาจจะเขาจะรู้ก็ได้ว่าเราสนใจเขาหรือไม่รู้ก็ได้เราก็อาจจะยังไม่ควรจะตัดสินว่าเขาเจ้าชู้ดีหรือไม่ดีไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงนะคะ แต่ถ้าเราอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาแล้วยังไม่ได้เป็นแฟนเราก็มีสิทธิ์ที่จะเปิดตัวเลือกทางเลือกได้ด้วยเช่นกันนะคะเปิดใจกว้างนะคะคือถ้าเราลงเดทกับใครบางคนแล้วเขาคนนั้นก็สามารถที่จะไปเดทกับคนอื่นได้เราก็เช่นกันอ่ะมันเป็นงานแฟร์แบบ นะคะเปิดโอกาสตัวเลือกทางเลือกมันจะไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยเก่าสมัยโบราณยุคเก้าสิบอะไรสิ่งเนี้ยยุคเบบี้บูมแบบ ถ้าเราเขียนจดหมายหาใครสักคนหนึ่งถ้าเราโทรศัพท์หาใครสักคนหนึ่งสมัยรุ่นหยอดเหรียญเนี่ยนะคะว่า เอ่อถ้าเราโทรหาคนคนนี้ในอนาคตเราก็จะได้เราเป็นแฟนคนนี้แล้วแต่ในความเป็นจริงตอนนี้มัน ยุคปัจจุบันมันยังไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะคะ ความเชื่ออันเนี้ยมันไม่สามารถเป็นสิ่งนั้นได้เราอย่าลืมเปิดโอกาสให้ตนเองมีตัวเลือกมีทางเลือกนะคะเราเลือกได้ว่าเราจะมีพื้นที่ safe zone ของเราอยู่คนอยู่คนเดียวและเราอยากมีคนนี้ในความสัมพันธ์เราขีดเส้นนั้นนะขอบเขตนะนะคะ ให้ให้ชัดเจนกับความต้องการของเราและการกระทำของเราเราก็จะทำสิ่งนั้นได้เช่น โอเคเราตอนนี้เรายังยังไม่อยากแต่งงานถ้าเราตอบสิ่งนี้ด้วยที่ประสบการณ์เราผ่านอะไรมาสักพักสักระยะที่มันเออเยอะแยะมากมายและ เราก็อยากจะมีใครสักคนที่เราจะชวนไปเที่ยวไปดูหนังในวันหยุดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดว่าเออเราว่างหรือเราเงาเงาหรือเราอยากจะมีเซ็กกับใครสักคนโดยที่เราผ่านประสบการณ์วัยนั้นมามากเยอะแยะแล้วและเราก็รู้จักป้องกันอะไรสิ่งนี้แล้วก็มันเป็นความสุขที่เราสองคนคุยกันเออโอเคความสัมพันธ์นี้มันก็ไปได้นะคะ ทีนี้ถ้าเขาและเราอ่ะคุยหรือตกลงตรงกันว่าเราต้องการสิ่งนี้เขาก็ยังไม่ต้องการแต่งงานเราก็ยังไม่ต้องการแต่งงานแต่เราอยากมีกันและกันอยู่ในชีวิตเราก็เราก็สามารถเปิดใจได้ แต่ถ้าเราคิดว่าไม่อ่ะเราต้องการคบแบบแฟนเลยคุยคนเดียวแล้วก็แต่งงานเลยแล้วก็ค่อยมีความสัมพันธ์สิ่งนี้มันก็อาจจะทำให้เราคาดหวังเยอะเกินไปกับรูปแบบคนที่เราไปเจอส่วนใหญ่ผู้ชายที่จะคิดเดียวแบบเดียวกับเราอะโอเคมันก็อาจจะมีแต่เราก็ต้องคุยถึง ความปรารถนาของความสัมพันธ์ที่เราไปคุยหรือไปรู้จักกับเขานะคะเราต้องคุยให้ชัดเจนว่าเออมันเป็นยังไงนะคะความต้องการมันตรงไหมเรายอมรับได้ไหมกับสิ่งที่หมออธิบายไปว่าเออเดี๋ยวนี้เราสามารถคุยได้หลายคนถ้าเรายังไม่มีแฟนเขายังไม่ได้ขอเราเป็นแฟนเราก็ไม่สามารถไปทึกทักว่าคนนี้เป็นแฟนเราหรือเขาก็ไม่สามารถมาทึกทักเราเป็นแฟนหรือเป็นเข้าเจ้าของถึงแม้ว่าเราจะชอบหรือรักเขาเราสามารถออกเดทกับคนนู้นคนนี้เพื่อดูหรืออนุญาตให้ใครบางคนที่ชอบหรือสนใจเราใช่ไหมคะเป็นการเปิดกว้างให้โอกาสคนอื่นที่จะได้แสดงออกความรักหรือการกระทำของเขาที่มีต่อเราแล้วเราก็ค่อยสังเกตดูว่าใจจริงเราอะนะคะเอ่อที่รู้สึกเหมือนว่าความ เอ่อที่ตัดสินใจมาอยู่คนเดียวหรือคิดว่าความรักไม่เหมาะกับฉันเพราะเราอะ ชอบไปชอบใครบางคนที่ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้หรือเปล่านะคะมันเป็นความรักที่ไม่ได้พูดคุยมีกำแพงปิดกั้นหรือคนคนนั้นไม่พร้อมหรือตัวเราเองก็ไม่พร้อมที่จะได้พูดคุยก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดความเงียบเหงามีความโรแมนติกแค่ซ่อนไว้ในใจในอารมณ์ แต่ถ้าเราเปิดโอกาสหรือเปิดใจกว้างให้ใครบางคนที่เขาสนใจเรานะคะแต่เราอาจจะคิดว่าคนนี้มันไม่ถูกสเปคเราหรอกเรารู้ได้ยังไงเราแค่มองเห็นหน้าว่าโอ๊ยมันไม่สูงอ่ะมันเตี้ยมันอ้วนด้วยหรือมันก็ไม่รวยหรือมันไม่หล่อหรืออย่างนั้นอย่างนี้หรือข้อติของเขาจากบุคลิกรูปรูปภายนอกที่เรามองหรือตัดสินใครบางคนไปก่อนที่เขามาชอบมาสนใจเราทำไมเราไม่ให้โอกาสเรียนรู้แบบสบายๆว่าเออลองดูพฤติกรรมเขาซิว่าเขาจะทำอะไรบ้างในความสัมพันธ์ถ้าเขาชอบหรือสนใจเราก็เหมือนเป็นการเราเปิดใจกว้างโดยที่เราก็พิจารณาใครบางคนใช่ไหมคะ เนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะไม่ต้องเหงาไม่ต้องเศร้าหรือมีโอกาสที่จะเจอใครบางคนที่ตอบโจทย์ตรงกับเราว่าเอออยากคบเป็นแฟนเลยและแต่งงานอันนี้นะคะเราอาจจะเจอหรือบางทีเราก็อาจจะแบบอยู่โสดแต่บางทีเดือนหนึ่งสองเดือนหรือครึ่งเดือนเรามาเจอกันไหมอะไรสิ่งเนี้ย เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบเป็นแบบผู้ใหญ่ที่แบบไม่ต้องการแต่งงานแต่มีใครบางคนอยู่ในชีวิตเราอาจจะไม่จำเป็นต้องบอกใครหรือเราจะบอกก็ขึ้นอยู่กับ วุฒิภาวะหรืออายุของคุณแต่ละคนอะไรสิ่งนี้นะคะหมอมองเห็นถึงลักษณะความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนั้นไม่มีใครผิดใครถูกนะคะว่าความต้องการของ แต่ generation นะนะคะอายุอะวัยอะนะคะว่าคุณอะจะเอาความรักความสัมพันธ์อะไรแบบไหนอย่างไรแค่เราอะชัดเจนนะกับความต้องการของตัวเองก่อนและเราก็คุยกับใครบางคนที่เข้ามาหรือเราก็คุยกับใครบางคนที่เราไปชอบหรือสนใจและเราก็มาประมวลผลดูจากประสบการณ์ของเราจากความต้องการจริงๆของเราว่าเอ้ยมันตรงกันนะแต่ถ้าเรายังไม่ได้มีความต้องการเราไม่รู้เลยว่าเฮ้ยตกลงฉันต้องการอะไรยังไงแน่หรือความคิดมุมมองของเราอ่ะมันมันตรงกับปัจจุบันนี้ไหมหรือมันตรงกับกลุ่ม target ที่เราไปคุยไหมผู้ชายผู้หญิงที่เราไปเจอใช่ไหมคะสถานภาพทางสังคมปัจจุบันนี้เออมันเป็นยังไงมันเป็นไปแบบไหนแล้วนะถ้าเราคิดหรือความเชื่อบางอย่างเราก็จะต้องคุย หรือมีความเชื่อในวัยที่ใกล้ๆกันอะไรสิ่งนี้มันจะไปได้นะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะเป็นคำแนะนำของไพ่แล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับมิถุนนะคะ มิถุนคุณไปเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดราศีมังกรนะคะคนที่เกิดราศีกันนะคะมีแค่สองราศีนี้นะคะ เอาละค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะหมออ่านตามพลังงานหน้าไพ่พลังงานสามารถสลับกันได้คุณเป็นเขาเขาเป็นคุณได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอ่อใครสนใจที่จะปรึกษานะดูดวงส่วนตัว มีเบอร์บัญชีนะคะ กดที่คำว่าเพิ่มเติมเวลาเราดูคลิปวิดีโอเห็นเบอร์บัญชีใช่ไหมคะมันมีราคาถูกไหมสมมติถ้าคุณจะดูแบบคุยเก้าร้อยเก้าสิบคุณก็โอนยอดแล้วก็กดลิงก์ไลน์แล้วก็ส่ง sales slip นะคะ ไม่ต้อง add ไลน์มาถามนะคะว่ามีคิววันนู้นวันนี้ไหมหรืออะไรไหมโดยที่คุณยังไม่ได้โอนยอดอะค่ะเพราะหมอแบบเพราะหมอบอกแล้วว่าโอนยอด add ไลน์แล้วก็รับคิวส่วนสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็คือไม่พิมพ์โต้ตอบนะคะโอนยอดเสร็จแล้ว add ไลน์แล้วคุณก็ส่งสลิปแล้วก็พิมพ์ชื่ออายุนะคะโสดหรือไม่โสดวันเดือนปีเกิดอายุวันจันทร์อังคาร พิมพ์มาให้ชัดเจนแล้วหลังจากนั้นหมอจะพิมพ์สรุปให้นะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณภายในสามเดือนไม่พิมพ์โต้ตอบนะพิมพ์สรุปไปเลยทีเดียวนะสรุปยาวไปเลยทีเดียวนะคะพอคุณได้คำตอบก็ประมาณไม่เกิน สองถึงสาม วันถ้าไม่มีคิวแน่นก็สองวันก็ได้หรือถ้าปกติก็ไม่เกินสามวันนะคะ เข้าใจตรงกันนะส่วนใครอยากแบบซื้อโปรแบบคุ้มๆเราชอบดูดวงปรึกษาแบบทุกสามเดือนนะคะทุกสามเดือนนะสามสิบนาทีสี่ครั้ง ราคา สองพัน บาทปกติสามสิบนาทีมันจะเก้าร้อยเก้าสิบใช่ไหมคะแต่ถ้าคุณซื้อโปร สองพัน เนี่ยมันก็จะเฉลี่ยอยู่ที่สามสิบนาทีสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเข้าใจตรงกันนะคะเพื่อนๆส่วนสมัครสมาชิกช่องเพื่อสนับสนุนหมอแจนนะคะหกสิบห้าบาทหรือสองร้อยบาทก็กดที่ลิงก์สมัครสมาชิกหน้าช่องอันนี้คือสิทธิพิเศษที่คุณจะได้ก็คือเวลาที่เราโหลดคลิปวิดีโอเราจะให้สมาชิกช่องชมก่อนอาจจะประมาณสักหนึ่งหรือสองวันก่อนก็อันนี้เป็นรายได้ส่วนหนึ่งเข้า YouTube และรายได้อีกนิดหนึ่งก็มาที่หมอแจนน่าจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้แหละ แต่ถ้าคุณคิดว่า อยากสนับสนุนหมอแจนแต่สมัครสมาชิกช่องไม่เป็นก็สามารถโอนยอดผ่านบัญชีกสิกรตองสี่เนี่ยได้นะคะ อาจจะแบบ ห้าสิบ บาท เก้าสิบเก้า บาท ร้อย บาทนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อะไรสิ่งเนี้ยได้ หมอแจนก็ขอบคุณที่สนับสนุนหรือ support ด้วยดีเสมอมานะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ